สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไป วัดร่องเสือเต้นนะครับ เส้นทางนี้นะครับ มาตั้งแต่แยกห้า ห้าแยกพะขุนเจียงไฮ้ นะครับ คือบักไก่จากนี่ครับประมาณกิโลนิดๆนะฮะ ว่ากิโลเดียวนะผมว่านะ นี่เมฆงามขนาดอากาศดีดี บ่ไกลจากที่ตัวเมืองครับวัดร่องเสือเต้น เป็นวัดที่งดงามมากๆ เห็นว่า ศิษย์ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยมาสร้างไว้นะฮะ เป็นวัดสี สีม่วงนะฮะ เพราะว่าร่องขุ่นเป็นสีขาว นะครับ อันนี้คือไฟแดง ก่อนออกเมืองตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาก็ไปอบจ.เจียงไฮ้โรงเรียนอบจ.นะฮะ แล้วก็สนามกีฬากลางจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ เราเลี้ยวนี่นะ นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ ทุกคนสัญจรเข้าในเมืองก็จะผ่านเส้นทางเนี้ย นะ บักไก่จากไอ้ตรงเมืองนะครับวัดร่องเสือเต้น วัดที่งดงามแต่แต่ครับ ผมชอบ เสาไฟฟ้าเออเสา เสาไฟสูงขนาด สูงแต่ แล้วก็สว่างแต่นะมาค่ำคืนเนี่ยมันสูงนะสว่างมันมีเป็นสปอตไลท์ที่ ทำให้ ถนนแจ้งละแจ้งลึ่งอ่ะ สะพานเนี่ย เห็นไหมสะพานจะต่างกันนะต่างระดับกันเลยนะมันเป็นเต่ากันเลยนะครับ เหมือนที่อื่นนะฮะ เพราะสะพานนี่เป็นสะพานแรกๆเลยครับ สร้าง แต่ถ้าจะสร้างให้มันเต่ากันเนี่ยมันจะเวลาเมินครับ ได้เวลาเมินแต่แต่มันเลยทำให้แบบ การเดินทางมันก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิดซ้ายตรงนี้นะฮะ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เพื่อที่ไปวัดร่องเสือเต้นนะครับ ร่องเสือเต้น นักท่องเที่ยวก็จะมาแอ่วนักครับ มาถ่ายรูปกับวัดงามๆเนาะ ห่างจากถนนใหญ่ไปกี่กิโลไปกี่เมตรเองครับ เดี๋ยวสักครู่เขาก็จะถึงละ วัดร่องเสือเต้น นี่ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ โอ้แต่อย่างรถจอดขนาดนี้แล้วฮะ วัดร่องเสือเต้น คนมาแอ่วนักเต้ครับ ลองมาดูฮะ งามมันงามเพราะก็โอ้ พอรถเหรอ งามตั้งแต่ป้ายแล้วคนยืนพอป้ายละ ทุกคนดู จะมีที่จอดรถก่อนแล้วน่ะ นะ มาเที่ยวกระทายนะฮะ หมดแล้วงามแต่ป้ายแหละนะครับดูครับ งามครับ จอดตรงไหนได้ก่อนนะ ผมจอดตรงไหนแล้วกันเนาะ งามขนาด เป็นวัดตีงามแต่แต่ครับ โอ้โห งามขนาดฮะ คนดูกะ งามก่อนล่ะ งามแต่แต่ฮะ โอ้ ตอนไหนวิหารก็งามขนาดนั้น เออจับพอดีฮะ ไปจะจอดตรงนี้แหละ อ่านี่จอดพอดีครับ